เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับมันมีหนังภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเป็นแนวอนิเมะนะครับเรื่อง Your Name ซึ่ง Your Name เนี่ยคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็กลายเป็นกระแสแบบแทบทั้งเดือนพฤศจิกายนครับแล้วล่าสุดนะครับเพจ Facebook อยู่เพจหนึ่งชื่อ Drama Addict นะครับก็จ่าพิชิตขจัดพานชนอะไรนั่นแหละครับเขาเขียนว่าอุ้ยเชียร์นู่นนี่นั่นเฮ้ยต้องไปดูให้ได้ต้องไปอะไรอย่างนี้แล้วก็บางทีโพสต์ของเขาก็จะอิงเกี่ยวกับตุ้ง Your Name อยู่ตลอดเวลาครับและล่าสุดครับจ่าพิชิตขจัดพานชนหรือว่า เจ้าของ Drama Addict อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ซื้อ Playstation 4 แล้วก็ Final Fantasy ภาค 15 เดี๋ยวราคามันก็ต้องลดลงอุ้ยช่วงนี้ทำไมคนหลายคนเขาซื้อแต่พวก Play 4 กันนะ <laughs> แปลกดีเหมือนกันเอาละครับเดี๋ยวกลับมาที่หัวข้อหลักกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าหัวข้อหลักนี้ครับเราจะเป็นการรีวิวหนังสือเรื่อง Your Name ทั้งหนังสือแบบว่านิยายและก็หนังสือมังงะนะครับเราจะวิเคราะห์เรื่องการเขียนแล้วก็อารมณ์ในการสื่อว่าเขาเขียนอะไรดีไหมแล้วก็มันน่าจะคุ้มค่าที่จะซื้อมาหรือเปล่าครับอะไรหลายอย่างที่อยากจะสื่อออกมาโดยคลิปนี้ครับเราจะมารีวิวหนังสือกันนะมาเลย เรื่องและการสื่อให้เห็นนะครับมาว่ากันที่เนื้อเรื่องกันก่อนนะครับเนื้อเรื่องเราจะไม่อธิบายมากเพราะมีหลายๆคนเขา spoil เนื้อเรื่องกันแทบจะจบเลยครับแล้วก็ตัว MV เองนะมันก็ spoil กันพอสมควรนะครับหลังออกจากฉายประมาณ1เดือนครับเป็นเรื่องราวของเด็ก2คนซึ่งร่างสลับกันครับโดยคนที่อยู่เป็นร่างผู้หญิงเนี่ยเขาก็อยู่ชนบทแล้วก็คนในร่างผู้ชายก็อยู่ที่โตเกียวครับแค่เปิดเรื่องก็ดูแล้วรู้สึกแปลกเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนเคยดูเมื่อ10ปีที่แล้วซึ่งเมื่อ10ปีที่แล้วนะครับมันมีเรื่องแบบนี้ครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องในละคร Thai ละครหลังข่าวของ Thai นะครับเราจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นแล้วก็ความเชื่อต่างๆนานาที่มันไม่เหมือนในบ้านเรานะครับเราเรียนรู้แบบเพียวๆเลยครับจากเรื่องนี้นะก็คนเขียนก็เป็นคนญี่ปุ่นนี่นะมันไม่ใช่คนอื่นอีก ต่อไปครับการสื่อสารด้วยตัวหนังสือนิยาย Your Name นี่ บอกเลยว่าเป็นการสื่อสารที่ใครหลายคนอ่านแล้วสามารถเห็นภาพได้ง่ายเพราะว่าเป็นการสื่อสารแบบ point of view หรือชื่อย่อคือ POV เนี่ยการสื่อสารมันเหมือนว่าเรากำลังเล่นเกมแนว FPS หรือว่าเกมอะไรก็แล้วแต่ที่มุมมองเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับคือถ้าจะ เทียบแล้วก็อ่านเนี่ยมันก็อารมณ์ประมาณว่า คือเขาเขียนประมาณนี้นะครับในที่สุดเราก็ตื่นนอนสักทีเช้าแล้วเหรอไหนดูสิกี่โมงแล้วเอาตายหาละ8 โมงแล้วเหรอเนี่ยแล้วนาฬิกาไม่ปลุกเหรอเช็คดูสิโอ้ยถ่านนาฬิกาหมดเอาไงดีเนี่ยนัดกับลูกค้า 8:30 แล้วกว่าจะถึงที่ทำงานมันก็ 8:45 แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือมันก็อารมณ์ประมาณนี้คือเขาเขียนตามความรู้สึกของตัวละครตัวนั้นที่กำลังอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับมันได้อารมณ์ตัวละครตัวนั้นเต็มที่เลยโดยการเขียนแบบนี้นะครับเขาจะ นิยมเขียนในพวก light novel หรือว่าพวกนิยายของค่ายแจ่มใสนะครับส่วนตัวมังงะนะครับอันนี้การสื่อให้เห็นเราก็จะได้เห็นเต็มที่ว่าเป็นหนังสือการ์ตูนนี่นาเพราะว่ามันจะเป็นรูปภาพเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดเราอ่านนิยายแล้วรู้สึกไม่รู้เรื่องอะไรครับลองเปลี่ยนมาอ่านเวอร์ชั่นมังงะดูก็ได้ครับจะรู้เรื่องกว่านี้เพราะว่าเราเห็นเป็นภาพที่เขาล็อกมาให้โดยอัตโนมัติเลยครับ ความรู้สึกที่ได้อ่านหนังสือนิยาย Your Name บอกคำเดียวว่าวางไม่ลงแน่ๆครับเพราะว่าถ้าเป็นคนชอบอ่านนิยายแนวรักๆสไตล์แจ่มใสนะครับแต่ถ้าใครเป็นคนชอบอ่านแนวอื่นอย่างเช่นแนวข่าวแนวพัฒนาตัวเองพวก แนวรวยพ่อรวยสอนลูกหรือว่าแบบรวยภายใน10นาที <laughs> มาซื้อมาอ่านนะครับคืออาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คือการอ่าน Your Name เนี่ยมันเป็นการอ่านที่มันต้องใช้จินตนาการเยอะพอสมควรแล้วพวกหนังสือแนวพัฒนาตัวเองประมาณพวกขุนเขาอะไรพวกเนี้ยขุนเขาเกาสมองอะ เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน Your Name ล่อไปแล้ว30หน้าแต่ว่าพวกแนวพัฒนาตัวเอง4หน้าจบ1ตอนแล้วก็พูดแนวเนื้อไม่มีการพูดเล่าว่าไอ้นี่มันพูดอะไรยังไงไม่มีบทพูดไม่มีอะไรเลยมีแต่แบบเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าอย่างเดียวแล้วก็เนื้อแล้วก็สอนแค่นั้นนะครับ Your Name เป็นเนื้อเรื่องที่แต่ละตอนเนี่ยประมาณ30กว่าหน้านะครับและการเขียนส่วนใหญ่ก็จะเน้นแนวบทพูดซะมากกว่าใครที่ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนที่ชอบดูคนสนทนาไปสนทนามานะครับเหมาะมากครับแล้วก็อ่านจะรู้เรื่องอ่านแล้วรู้เรื่องทันทีนะครับหากใครที่ชอบการอ่าน light novel ก็เหมาะแน่นอนเวลาอ่าน Your Name นะครับก็ควรจินตนาการตามหนังสือที่เราพิมพ์เอาไว้ครับเพราะว่า มุมมองในการเขียนนะมันเป็นมุมมองแบบบุคคลที่หนึ่งเราจะรู้สึกทันทีว่า คือพยายามจินตนาการให้เป็น อยู่ในการ์ตูนเรื่องนั้นจริงๆครับแล้วก็ส่วนตัวนะครับเรารู้สึกว่า มังงะกับไอ้หนังสือนิยายเนี่ยเราชอบนิยายมากกว่าเพราะว่าตัวนิยายเองเนี่ยมันทำให้เราจินตนาการได้เยอะมากกว่าเดิมส่วนมังงะเนี่ยเขาล็อกอยู่แล้วว่าภาพมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันอาจจะง่ายสำหรับคนทั่วไปแต่ว่าสำหรับเราซึ่งเป็นแนวจินตนาการเนี่ยเวลาเราอ่านอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกโอ้โหมันคือมันโดนล็อกไงถ้าอ่านมังงะแต่ว่าถ้าอ่านนิยายเนี่ยจินตนาการของเรามันจะจินตนาการได้ไม่สิ้นสุดเลยอย่างจะจินตนาการออกแนวดิสโทเปียบ้างหรือว่าแนวนี้เป็นอนิเมะบ้างหรือว่าลองมุมมองตามหนังจริงๆเลยมันก็สามารถทำได้นะครับ แล้วสิ่งที่น่าสังเกตก็คือยิ่งอ่านเรารู้สึกยิ่งเหงาเรื่อยๆครับเพราะกิจวัตรประจำวันหรือพฤติกรรมของตัวละครที่ถ่ายทอดออกมานั้นล้วนมาจากคนที่เหงาจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนไดอารี่ว่าแอบชอบคนนี้แต่ไม่แสดงออกหรือบางทีเพ้อตอนฝันว่าได้กอดคนนู้นคนนี้โอ้ยแบบฝันหวานได้เจอคนนี้แล้วอยากจะจับอยากจะจูบอะไรอย่างงี้แล้วพอตื่นขึ้นมาอ้าวไม่มีอะไรเลยสุดท้ายเราก็เพิ่งตื่นขึ้นมาแหละครับ ซึ่งแบบนี้ครับมันเป็นอะไรที่เหงามากๆมันเป็นพฤติกรรมของคนเหงาครับ คงไม่แปลกครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนเขียนคือมาโคโตะชินไคนักเขียนผู้ที่มีความเหงาอยากจะถ่ายทอดให้ทุกๆคนได้รู้ ก็หลายคนเนี่ยเขามองเลยว่ามาโคโตะชินไคเนี่ยเป็นนักเขียนที่มาจากโลกแห่งความเหงา เราอาจจะได้รู้เกี่ยวกับความเหงามากกว่าเดิม บางที่อาจจะเหงาแล้วแต่พออ่านโคตรเหงาอีกอ่ะอันนี้คือต้องระวังให้ดีๆนะครับ ข้อแตกต่างหลักๆระหว่างเวอร์ชันนิยายกับมังงะนะครับ อย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมเราถึงซื้อถึง2เวอร์ชันด้วยกันครับเพราะว่าเราก็จะสะสมด้วยเนื่องจากที่บ้านไม่มีแผ่นเล่น Blu-ray ไม่รู้เครื่อง Playstation 4 เล่นแผ่น Blu-ray ได้หรือเปล่านะครับว่าจะลองดูบ้างแต่ด้วยความที่เราเป็นคนชอบเสพและ ดูพวกหนังสืออยู่แล้วนะครับการมีหนังสือแบบนี้มาครอบครองเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่ดีครับและนี่คือข้อคิดเห็นถึงความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันนิยายกับมังงะนะครับในเวอร์ชันนิยายนะครับราคาจะแพงกว่าเวอร์ชันมังงะประมาณ3เท่าตัวกว่าๆก็อย่างเวอร์ชันตัวมังงะเนี่ยมันจะ85บาทแต่เวอร์ชันนิยายนี่275บาทนะครับสาเหตุที่แพงเพราะว่าเวอร์ชันนิยายเนี่ยเนื้อเรื่องจะใส่เต็มที่เลยจบในเล่มคือไม่มีต่ออะไรแล้วแต่ว่าเวอร์ชันมังงะนะครับการเขียนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเล่มๆประมาณ3เล่มด้วยมั้งสังเกตได้ว่าปกเวอร์ชันมังงะเนี่ยจะมีเลข1แสดงว่าต้องมีเล่ม2ออกมาครับแต่ถ้าถามว่าเวอร์ชันไหนขายดีกว่ากันต้องตอบว่าเวอร์ชันมังงะครับเพราะว่าเวอร์ชันมังงะเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจง่ายกว่ามากครับเพราะเห็นเป็นภาพที่กำหนดเรียบร้อยแล้วแต่มันก็หมดแผงเร็วเหลือเกินเพราะว่าคนนิยมเยอะมากต้องรีบๆไปดูนะครับรีบๆไปซื้อซะส่วนตัวเรายังแนะนำให้ซื้อเวอร์ชันนิยายมากกว่าเพราะภาษาที่ใช้เขียนก็ค่อนข้างง่ายอ่านแล้วเห็นภาพทันทีครับ แต่ว่าทำไมเวลาที่ซื้อไม่มีเล่มที่แกะซีลล่ะทั้งเวอร์ชันนิยายกับหนังสือเลยนะครับตรงนี้เป็นข้อเสียอย่างใหญ่หลวงของหนังสือเล่มนี้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อเนี่ยเขาก็อยากจะรู้เนื้อหาว่ามันมีอะไรบ้างครับและการซีลก็ทำให้ผู้ซื้อเนี่ยมันลังเลว่าข้างในมันมีอะไรอยากรู้ว่า มันน่าซื้อหรือเปล่าอย่างน้อยก็ควรมีเล่มที่แกะซีลให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งเล่มก่อนจะดีกว่าไหมแต่นี่มันก็ไม่มีเลยครับคือเราจะต้องลุ้นว่าข้างในมันมีอะไรถ้าเป็นไปได้นะครับควรแกะซีลอย่างน้อย1เล่มหรือถ้าหวงจริงๆก็มีเล่ม demo ให้เราได้อ่านกันแค่ 1-2 บทก็พอคนที่ซื้อหนังสือบางคนเขาจะซีเรียสเรื่องนี้ครับแล้วอยากจะรู้ว่าไอ้ข้างในมันมีอะไรวะ อยากดูบางคนคือเขาดูการอ่านดูการเขียนเลยว่าเขียนแบบเราเข้าใจหรือเปล่าเขาเขียนแบบเป็นมุมมอง point of view อะไรอย่างนี้เลยไหมบางคนซื้อแต่เล่มที่เป็นกระดาษถนอมสายตาหรือบางคนเขาก็ดูเรื่องอารมณ์ครับซึ่งมีเยอะแยะมากเลยโดยที่เราไม่สามารถ มาบังคับว่าคนซื้อเขาต้องการอะไรยังไงครับสรุปนะครับยังไงซะถ้าใครชื่นชอบภาพยนตร์เรื่อง Your Name เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับและอยากสะสมเอาไว้ครับอย่าลืมซื้อหนังสือ Your Name กันนะครับวางจำหน่ายแล้วทั่วทุกแผงหนังสือส่วนคะแนนที่เราจะให้ถ้าเป็นเวอร์ชันนิยายให้9คะแนนไปเลยครับส่วนอีก1คะแนนคือที่ตัดเนี่ยเพราะว่ามันมีแต่เวอร์ชันซีลคือซีลแบบกระดาษเรียบร้อยแล้วคือเราเชื่อนะว่าเราอ่านแล้วรู้สึกสนุกแล้วมันต่อมาเรื่อยๆครับแต่ว่าเวอร์ชันมังงะนอกจากว่าจะโดนตัดคะแนนเรื่องโดนซีลนะครับก็ยังตัดอีก1คะแนนเพราะว่ามันแบ่งเป็นบางภาคก็เหลือแค่8คะแนนเท่านั้นนะครับเพราะราคาค่อนข้างแพงในทั้งที่มัน แบ่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เนื้อหามันไม่จบไงมันต้องซื้อต่อไปเรื่อยๆนะครับและคุณภาพการ์ตูนที่อ่านก็ไม่ต่างจากหนังสือการ์ตูนทั่วไปนะครับแต่เหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสมแน่นอนพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ